สวัสดีครับ กลับมาพบกับพ่อเต้รีวิวกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้นะครับพ่อเต้จะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้นะครับผมสำหรับเจ้าสิ่งนี้เนี่ยคือ Mechanical Calculator นะครับผมคือเครื่องคิดเลขที่ใช้ Mechanical switch นะครับหรือว่า switch แบบกลไกนะครับผมที่เราเห็นกันได้ในคีย์บอร์ดแบบแพงๆนะครับผม มันก็คือเจ้าตัว Xiaomi Lofree นะครับ Mechanical Calculator ชื่อยาวมากนะครับผม ขอเรียกว่า Lofree Calculator แล้วกันนะเครื่องคิดเลข Lofree นะครับก็ด้านในเนี่ยเขาจะใช้ตัวสวิตช์นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับเราเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ ทีนี้อธิบายกันก่อนว่าทำไมพ่อเต้ถึงซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับช่วง ช่วงช่วงปลายปีนี้ที่ผ่านมานะครับพ่อเต้เป็นคนกำลังบ้าคีย์บอร์ด Mechanical มากๆนะครับผมคีย์บอร์ดกลไกที่เป็นสวิตช์แยกแต่ละปุ่มเลยนะครับผม คือภายในเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยพ่อเต้สั่ง คีย์บอร์ดมา สาม ตัวนะครับผมก็คือ Ducky One นะครับผม จี เค หกสิบเอ็ด แล้วก็ Argo นะครับผมแล้วก็ คลั่งไคล้ระบบปุ่มของ Mechanical มากๆ ชอบ Feeling ในการกดมากๆนะครับผมเดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวเจ้าตัว Ducky One นะครับกับ จี เค หกสิบเอ็ด ด้วยส่วนเจ้าตัว Argo เนี่ยขายต่อไปแล้วนะครับพอดีไม่ค่อยชอบ Feeling ของมันเท่าไหร่นะครับผม โอเคพลาดมามากแล้วเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องคิดเลข Mechanical เครื่องนี้นะครับมันจะมาในแพ็กเกจประมาณนี้นะครับต้องบอกว่า แพ็กเกจของเขาสวยงามอยู่นะนะครับเป็นใสๆนะครับเราก็เปิดตรงเนี้ยขึ้นมามันจะมีตัวตัวปิดอยู่ตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็เครื่องเลขมาเลยด้านในก็ไม่มีอะไรเลยนะครับมีคู่มืออยู่ด้านในนี้นะครับผมแล้วก็มีถ่านแถมมาให้ก้อนหนึ่งนะครับส่วนถ่านก็ใส่ด้านหลัง เนี่ยง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ อ้าวทีนี้นะครับเจ้า เครื่องคิดเลขเครื่องนี้มันมีอะไรพิเศษนะครับต้องบอกเลยว่าถ้า ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมัน ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับมันคือเครื่องคิดเลข โง่ๆธรรมดาเครื่องหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูเลยนะ เนี่ยสามร้อยบวกสามร้อยเท่ากับเนี่ยโอ้โหมันคือเครื่องคิดเลขธรรมดา ที่มีจอโง่ๆเพราะที่ย้ำว่าจอโง่ๆเลยนะครับผมคือจอแบบเครื่องคิดเลขเลยแล้วก็มีขนาดประมาณฝ่ามือพ่อเต้นะครับผมเนี่ยประมาณฝ่ามือเลยนะเป็นเครื่องคิดเลขแบบแบบพกพาไม่พกพาหรอกครับเป็นเครื่องเลขแบบขนาดเล็กนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องเครื่องคิดเลขที่มีขนาดใหญ่เหมือนตามร้านเขาใช้งานนะครับผม อ่ะในเมื่อฟังก์ชันมันไม่ดีถ้างั้นมันมีอะไรดีนะครับสิ่งที่ดีของมันคือสิ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ ชึบ นี่ทุกคนเห็นไหมครับ ด้านในของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันใช้เป็นระบบ Switch นะครับ ซึ่งเจ้าตัวแบรนด์ของสวิตช์เนี่ย อันนี้พ่อเต้ซูมให้มันมองไม่เห็นนะ แต่ว่าแบรนด์ของสวิตช์เนี่ยใช้เป็นสวิตช์โอเตมุนะครับผม ซึ่งก็คือสวิตช์จีนนั่นแหละนะครับผม อย่าอย่าไปคิดว่าชื่อไฮโซแล้วเป็นจะเป็นสวิตช์ดีๆนะครับ มันไม่ใช่เชอรี่สวิตช์แต่อย่างใดนะครับผม ก็แบรนด์ของสวิตช์ขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าสวิตช์เนี่ยในตลาดเนี่ยมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ มีตั้งแต่ราคาธรรมดากลางๆ ยันราคาแบบแพงมหาศาลนะครับผม ทีนี้นอกจากสวิตช์นะครับที่เป็นความพิเศษของมันแล้ว มีอะไรพิเศษอีกบ้างพ่อเต้ก็มองว่าสิ่งที่พิเศษนอกจากสวิตช์ของมันคือดีไซน์นะครับความร้อนแรงนะครับผม ก็มีหลายสีนะครับ มีสีครีม สีเขียวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นสีให้ดูด้วยนะครับ ก็สำหรับพ่อเต้ก็เนี่ยใกล้ๆประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ความพิเศษของมันก็น่าจะ น่าจะหมดประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปคุยกันต่อครับ อ่าโอเคนะครับ ไปดูใกล้ๆกันมาแล้วเนอะทีนี้เราพูดกันไปแล้วนะครับว่ามันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรพิเศษนะครับผม รวมไปถึงมันก็ไม่ได้มีดีไซน์ที่มันเลิศหรูแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าก็ดีไซน์ดีอยู่นะสีแดงๆแต่ถามพ่อเต้พ่อเต้ว่ามองว่าดีไซน์ของมันเป็นเรื่องรองเลยนะครับเหตุผลหลักๆที่พ่อเต้ซื้อคือเรื่องที่มันเป็น Mechanical switch แค่นั้นเองนะครับผม ทีนี้คุ้มไหมกับราคาที่จ่ายไป ลืมบอกราคานะครับ ราคาเจ้าตัวนี้นะครับพ่อเต้สั่งมาจากจีนนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จริงๆก็ราคาก็พอได้อยู่นะ ไม่ได้ไม่ได้ถูกแต่อย่างใดนะครับผม แต่ว่าพอมาถามว่าคุ้มไหมกับราคาที่จ่ายไปนะครับพ่อเต้ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ตามหา feeling การกดนะครับแบบ Mechanical switch นะครับ แล้วก็มาอยู่ในเครื่องคิดเลขเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลือกที่มีในราคาย่อมเยาเนี่ยไม่ค่อยมีนักนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่ว่าราคาเนี่ยก็จะไปไกลเลยนะครับ คือเลย สองพัน ไปนะครับพ่อเต้คิดว่ามันแพงไปสำหรับเครื่องคิดเลขโง่ๆหนึ่งเครื่องนะครับ ต้องเพราะฉะนั้นถ้าถามพ่อเต้พ่อเต้มองว่ากลางๆนะครับ เหมาะกับคนที่บ้าในสัมผัสของสวิตช์มากๆนะครับ ก็สามารถหาซื้อมาใช้งานกันได้นะครับ มีหลากหลายสีนะครับ ผมรวมไปถึงมันจะมีรุ่นที่สามารถเชื่อมต่อกับคอมเพื่อเป็น numpad ได้ในตัวนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีจอแต่ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวจอหน้านี้มันจะดีกว่าจอโง่ๆของเครื่องคิดเลขอันนี้ไหมนะครับผม เพียงแต่ว่าถึงแม้พ่อเต้จะบอกว่ามันราคามันไม่ได้แพงแล้วก็โอเคสำหรับพ่อเต้เนี่ย แต่ว่าสัมผัสนะครับ สัมผัสการกดนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงด้วยนะครับผม อ่า เสียงประมาณนี้นะ ก็คือเป็น Blue Switch นะครับ ก็เสียงก็จะเป็นแบบ clicky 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 นิดนึงนะครับผม เอ่อสัมผัสของมันนะครับ ถ้าเกิดถามพ่อเต้ว่าสัมผัสมันดีขนาดที่เป็นเทียบกับคีย์บอร์ดได้ไหม ต้องบอกว่าสัมผัสของสวิตช์เนี่ยยังเทียบกับคีย์บอร์ด Ducky One ไม่ได้นะครับ ในบรรดาคีย์บอร์ดที่พ่อเต้ซื้อมา สาม ตัวเนี่ยพ่อเต้ชอบสัมผัสสวิตช์ของ Ducky One มากที่สุดแล้วนะครับในแบบเนี่ย จี เค Argo แล้วก็ Ducky One เนี่ย Ducky Ducky One คือมาเป็นอันดับหนึ่งเลย Ducky One ตัวที่พ่อเต้ใช้เนี่ยจะเป็น Brown Switch นะครับ ซึ่งอ่าเป็นเป็นสวิตช์แบบมี step นิดนึงนะครับ แต่ว่าเสียงจะออกเงียบๆหน่อยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่เงียบหรอกครับ คือก็ได้ยินได้ยินเสียงอยู่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อมันมาเนี่ยก็อย่าตั้งความหวังสูงเกินไปนะครับผม คือมันให้ feeling ที่ดีได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่าไปคาดหวังว่ามันจะเทียบกับ Mechanical Keyboard ดีๆนะครับผม คือมันเป็นรองอยู่พอสมควร สมมุติว่า Ducky One อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเนี้ย feeling ของมันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราวๆนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อมาก็อย่าตั้งความคาดหวังกันเกินไปนะ ก็สำหรับในสำหรับรีวิวในวันนี้นะครับ ก็น่าจะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม จริงๆจะเรียกว่ารีวิวเนี่ยยังจักจี้เลยนะครับ เรียกเป็นว่าเป็นมินิรีวิวดีกว่านะครับผม ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพ่อเต้ด้วยนะครับ รวมไปถึงก็มีเพจบน Facebook ด้วยนะครับผม ชื่อเดียวกับ Channel นี้เลยนะครับผมฝากไปกดติดตามไว้นิดนึงนะครับ ก็จะมีกิจกรรมแจกหูฟังอยู่เรื่อยๆนะครับผม การรีวิวหูฟังก็ยังคงเป็นงานหลักสำหรับช่องนี้อยู่ดีนะครับผมก็จะหาหูฟังแบรนด์ถูกๆใหม่ๆมารีวิวเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจากกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ